ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม บอนสี บอนสีฮกหลงเนาะพี่น้อง กำลังเป็นที่นิยมหลายหลายฮกหลง สวยมากๆเลย ได้ปลูกไว้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้อัปเดตราคา เกือบจะถึง หลักหมื่นแล้วนะครับ ฮกหลงเป็นบอนกัดสีบอนโบราณเนาะ ใบเขาสวยมากๆเลย ต้นนี้มาดูไอ้กอเขาเนาะ โอ้ ว่าจะได้ขยายใส่กระถางเนาะ ใส่กระถาง เพราะว่า เขาโทรโทรอ่านแท็กทักแซดมาซื้อเนาะ แต่บ่าวซ้อยก็บ่ขาย อาซ้อยว่าจะขยายพันธุ์ ให้มันได้สองกระถางเนาะ สองสามกระถาง เพราะว่าฮกหลงนี้กำลังเป็นที่นิยมอยู่ หาพี่น้องมาให้ ขยายไปปลูกไปพร้อมๆกันเนาะ วิธีขยายฮกหลง มาขุดเบิงไอ้เงามันก่อน ขุดเบิงหน่อมัน อืม หน่อมันก็เยอะหน่อ นี่เราจะแยกหน่อเขาออกมาเนาะ โอ้โห ยกเง่าเขาออกมาก่อน โอ้ใบฉีกแล้ว โอ้ ดูเง่าเขาโอ้มีรากแล้ว ดูหน่อเขา นี่เราจะแยกหน่อออกมาเนาะ หน่อฮกหลงของแท้เลย นี่เราเราก็จะแยกออกมา ให้มันเป็นสองกอแยกออกมาเลย อืม อ๋อ แยกได้ขนาดนี้ก็ สุดยอดแล้ว นี่เราก็วิธีการปลูกก็คือ การใส่ให้ ให้เขามี เขาได้หายใจได้เนาะก็แบบใส่ วัสดุปลูกที่โปร่งๆ ก็คือขุยมะพร้าวรองก้นก้นไอ้กระถางก่อนเนาะ แล้วเราก็เตรียมด้วย ใบจามจุรีหมักแล้วพร้อมพร้อมเป็นพร้อมผสมดินปลูก แล้วก็ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็เสียดายหน่อเล็กๆของเขาเนาะต้องเลี้ยงต่อไปเนาะ ถ้าเพื่อนเขาทักแชทโทรมาซื้อก็เสียดายไม่อยากขาย ว่าจะขยายเพิ่มต่อไปอีก เนี่ยได้แล้วไม่ต้องกดแรง กดเบาๆ ส่วนต้นเก่าก็ปลูกลงดิน ดินที่เดิมดีล่ะ เนี่ยเราก็ได้ฮกหลงละ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับว่าช่องบ่าวโช้ย channel ก็ได้ ผ่านกฎสร้างรายได้ได้แล้ว ก็ยังไงก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆเนาะน้องๆที่เข้ามารับชม ทำให้ช่องบ่าวโช้ยก็ เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวโช้ยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ